สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับผู้ชมครับสัปดาห์นี้ครับต้องบอกว่าความหวังของเศรษฐกิจในบ้านเรานั้นที่จะฟื้นตัว สิ่งหนึ่งที่เป็นความหวังก็คือภาคการท่องเที่ยวครับที่จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างน้อยการท่องเที่ยวในประเทศนั้นก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งครับเพราะว่าวันนี้พี่น้องคนไทยหลายคนครับที่ติดอยู่กับบ้านท่ามกลางสถานการณ์โควิดวันนี้พร้อมแล้วครับที่อยากจะออกมาท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งท่องเที่ยวในประเทศครับสังเกตได้จาก 4 วันนะครับช่วงของวันหยุดตั้งแต่ต้นสัปดาห์ของเดือนนะครับกรกฎาคมมีพี่น้องคนไทยหลายคนนะครับเดินทางออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในต่างจังหวัดครับ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในเขตทหารนั่นก็คือกองบิน 5 ของกองทัพอากาศครับซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สถานที่แห่งนี้ได้รับการกล่าวขานว่าสะอาดสงบปลอดภัยและยังได้รับรางวัลชายหาด 5 ดาวอีกด้วยครับ วันนี้ครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ของกองทัพอากาศได้เปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวแล้วครับ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาส่งผลทำให้วิถีชีวิตเรียกว่า New Normal นั้นการให้บริการนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับสภาพกันไปครับ วันนี้เตรียมพร้อมอย่างไรเราจะไปเที่ยวได้หรือไม่และต้องทำอย่างไรบ้างวันนี้ผมมีแขกรับเชิญคนสำคัญที่จะมาให้ข้อมูลครับต้องขอต้อนรับท่านนาวาอากาศเอกพลังวิทยาภรณ์รองผู้การกองบิน 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับน้องพลังครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยโอ้โหหลายคนพูดถึงกองบิน 5 อ่าวมะนาว
ครับ
ตื่นเต้นอยากจะไปเที่ยวสักวันนี้เดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าทะเลน่าจะสวยหลังจากที่ปิดมาหลายเดือน
ครับ ครับ
นะครับวันนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เรียนพี่ปูอย่างนี้ครับก็
ครับ
ตั้งแต่โควิดนะครับกองบิน5เนี่ยเรา ปิดกองบินเรียกว่าล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม
โอ้โห
เป็นต้นมาก็คือตามนโยบายของทางภาครัฐเลยครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากสบคได้มีมาตรการผ่อนปรน
ครับ
เป็นระยะนะครับเราก็ผ่อนปรนตามมาตรการเป็นระยะระยะมาเรื่อยๆในระยะแรกๆก็คือจะ
อืมอืม อืมอืม
จำกัดเฉพาะ ข้าราชการ
อืม
ครอบครัวแล้วก็
ครับ
ผู้มาติดต่อราชการเท่านั้นที่จะเข้ามาในกองบินได้
ครับ อืมอืมอืม
นะครับ จนกระทั่งนะครับ มีการผ่อนคลายที่สำคัญในระยะที่4ครับ
อืม อืม
ทางกองบินก็คิดว่า มีศักยภาพพอนะครับที่จะ
ครับ
control หรือควบคุม
อืม
นักท่องเที่ยวให้สามารถมาใช้บริการได้ตามมาตรการที่เรียกว่า New Normal
อืม
นะครับแล้วก็ ประกอบกับวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็
ครับ
เป็นวันที่เป็นการเปิดภาคเรียนของเด็กๆครับแล้วก็เราคิดว่า
อืม
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ สามารถ คุมจำนวนนักท่องเที่ยวได้นะครับ
อืม
จึงได้มีการเปิดกองบินนะครับให้บุคคลภายนอกสามารถเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ใช้บริการสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในกองบินได้
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 63 ครับ
ครับในประจวบเนี่ยเปิดกันทั้งหมดเลยไหมครับตั้งแต่1 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับในประจวบเนี่ย ถ้านับกองบิน 5 น่าจะเป็นที่สุดท้าย
โอ้
เพราะว่า
ครับ
คือกองบินเนี่ยเราต้องดำเนิน
ต้องมั่นใจจริง
ตามนโยบายครับต้องมั่นใจจริงครับใช่ครับครับ
ครับในนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนะฮะ
ครับ
ได้มีมาตรการอะไรที่นะครับมีเป็นพิเศษสำหรับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดไหมครับ
ครับในส่วนของทางจังหวัดประจวบนะครับ นโยบายเนี่ยเข้มข้นตั้งแต่แรกนะครับ
อืม
ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือเรื่องของการ จำกัด เรื่องของเอาข้าราชการก่อนนะครับ
อืม
ข้าราชการที่จะออกนอกอำเภอเมืองเนี่ย
โอ้
จะต้องรายงานตลอด
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็ผ่อนคลายมาเรื่อยๆเช่นกัน
ครับอืม
จนมาถึงในช่วงที่เป็นของนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ทางจังหวัดประจวบเนี่ย เมื่อสบคสามารถให้ประชาชนเดินทางข้ามจังหวัดได้
ครับ
ทางจังหวัดประจวบถึงเริ่มเปิดให้สถานที่ต่างๆครับ
อ๋อ ก็คือมีการพัฒนาสถานการณ์เป็นลำดับหลังจากที่อนุญาตให้เดินทางข้ามจังหวัดได้เอาละนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มข้ามจังหวัดเข้ามาเที่ยวได้
ครับ ครับใช่ครับ
ตรงนี้ก็เริ่มเปิดอย่างจริงจัง
ครับ ครับ
ครับมาตรการหลักๆที่ทางผู้ว่าได้เน้นเป็นพิเศษมีอะไรบ้างครับ
ครับก็จะเป็นหลักๆเช่นเดียวกันกับกองทัพอากาศก็คือ 4เรื่องครับ
อืม อืม
เรื่องแรกก็เรื่องของการ ป้องกันตนเองเรื่องของการใส่แมส
อืม
นะครับเรื่องที่2เรื่องของการเว้นระยะห่าง
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องของการ ทำความสะอาดพื้นที่
อืม
สุดท้ายก็เรื่องของการ ยืนยันตนเอง
อืม
ให้ตรวจสอบได้
อ๋อในแพลตฟอร์มไทยชนะ
tracking
อืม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 อ่ะ
ครับใช่ครับครับ ครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปแม้ว่ากองบินนั้นกลับมาเปิดให้ท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งแต่การท่องเที่ยวครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมเพราะเป็นวิถีใหม่ที่ต้องปรับตัวทั้งนะครับผู้ให้บริการในกองบินเองและคนที่มาเที่ยวเดี๋ยวฟังดีๆนะฮะว่าจะทำยังไงบ้างเพราะว่าเราเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญครับ
ครับ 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 ถูกต้องครับ
หลังจากที่จังหวัดผ่อนคลายเริ่มมีการเปิดท่องเที่ยวในส่วนของนโยบายของท่านผู้การทหารอากาศว่ายังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของนโยบายของผู้บัญชาการอากาศนะครับก็คือเรื่องแรกของกิจการที่เป็นกิจการสวัสดิการกองทัพอากาศทั้งหมดนะครับ
อืม
ต้องปฏิบัติตามมาตรการของกองทัพอากาศในภาพรวม
อืม ครับ
นะครับและ ถ้าพื้นที่ไหน ที่ตั้งอยู่นอกกรุงเทพมหานครก็คือในต่างจังหวัด
อืม
จะต้องดำเนินการตามมาตรการของจังหวัดนั้นๆด้วย
อืม
กองบิน 5 ก็คือเป็นส่วนหนึ่งคือเราต้องดำเนินการตามนโยบายของกองทัพอากาศ
ครับ อืม
แล้วก็ ตามนโยบายของ ที่ตั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
นะครับ ครับ
ครับวันนี้นะฮะสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ทราบก็คือแน่นอนครับ
ครับ
จำนวนจะไม่เท่าเดิมแล้ว
ครับใช่ครับ
ก่อนหน้าที่มีโควิดรับกันวันละเท่าไหร่ครับเคยแม็กซิมัมสูงสุด
ก่อนหน้าโควิดเนี่ยคือโดยปกติแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเฉลี่ยน่าจะประมาณวันละ 2-3 พันคน
โอ้โหที่มาเข้ากองบิน5เนี่ยนะฮะมาท่องเที่ยวชายหาดกันเนี่ย
ครับ ครับในช่วงวัน ในที่เป็น long weekend นะครับ
ครับ
ครับแต่วันธรรมดาน่าก็จะประมาณหลักพันกว่าคนครับ
อ้าวมาแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นครับ อัตราส่วนนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่อพื้นที่จึงเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าสัดส่วนนี้จะช่วยทำให้เกิดความปลอดภัย
ครับ
วันนี้กำหนดให้วันละเท่าไหร่ฮะ
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้ครับคือกองบิน5เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 3,700 ไร่หรือประมาณ
ครับ
6 ล้านตารางเมตร
อืม
ส่วนพื้นที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวหลักๆที่นักท่องเที่ยวจะมาเยี่ยมชม ที่เป็นที่พัก
อืม
ชายหาดร้านอาหารเนี่ยจะมีประมาณ 30,000 ตารางเมตร
อื
30,000 ตารางเมตรเนี่ยเราจำกัดจำนวนผู้ที่ผ่านเข้ามาได้
ม อืม
ในแต่ละวันเนี่ย 1,700 คน
โอ้โหลดมาเยอะเลยนะ
ครับครับ
ในการที่จะอนุญาตคนเข้ามาอยู่รวมกัน
ครับ
1,700 คน
ครับ
1,700 คนแบ่งยังไง
1,700 คนเนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ย
อืม
อยู่ประมาณ17 ตารางเมตรต่อคน นะครับโดย
โอ้โหนี่ถือว่าสูงสุดเลยไหมฮะ
ก็ผ่านมาตรฐานนะครับ
อืม
แล้วก็ ตัวเลขเนี่ยมาจากเรื่องของข้อแรกคือเรื่องของที่พัก
ครับ
ที่เรารองรับได้นะครับ
อืม
อันที่2คือจำนวนที่นั่งตามร้านอาหารศูนย์อาหารต่างๆ
อืม อืม
ที่ปรับลดลงมาแล้ว
ครับอืม
ว่าเป็น social distancing
อืม
อันที่3พื้นที่ชายหาดที่กางเตียงผ้าใบ
อืม ครับ
จาก 16 ล็อกของเราเนี่ยประมาณล็อกละ100
อืม
คนเนี่ย
แต่เดิมนะ
1,600 คนครับตอนนี้เราก็ปรับเหลือล็อกละ60 คน
จาก100เหลือล็อกละ60
ครับแล้วก็ยังมี
จะเห็นว่าต้องมีระยะห่างด้วยอืมอืม
ครับใช่ครับ และยังมีพื้นที่ชายหาดโล่งๆ
อืม
ที่ปล่อยให้นักท่องเที่ยว ที่ต้องการ
อืม
นั่งทานเองปูเสื่อพวกนี้
ครับ
ยังมีได้อีกนะครับ
อืมแต่จะก็อยู่ในยอดนี้แหละ 1,700คน
ครับรวมแล้วเป็นตัวเลข 1,700 คนครับ
ครับคุณผู้ชมครับ 1,700 คนนี้นะครับแบ่งนักท่องเที่ยวออกเป็น2ประเภทครับเมื่อก่อนเข้ารายการได้คุยกับน้องพลังเนี่ยนะครับ
ครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่ามันจะมีทั้งส่วนที่เข้าไปพักและส่วนที่แบบไปแล้วกลับนะครับแบ่งตัวเลขยังไง
ครับครับเนื่องจากว่าสถานที่ท่องเที่ยวของกองบิน 5เนี่ยมีที่พักอยู่ด้วย
อืม
ทีนี้ในการแบ่งสัดส่วนนะครับก็ priority แรกคือเราให้ของผู้ที่จะต้องพักค้างแรมก่อน
อืม
พักค้างแรมเนี่ยเรามียอดอยู่แล้วชัดเจนตามจำนวนห้องพักต่างๆที่เรามีในกองบินเนี่ย จะไม่เกิน500คน
อื
นะครับ
มอืมอืม
ส่วนที่เหลืออีก 1,200 คนเนี่ย
อืม
เราจะแบ่งไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่walk in หรือมาเช้าเย็นกลับหรือว่า
ครับ
แวะผ่านหรือว่าอยากเข้ามาชมที่ไม่ได้จองที่พักกับเราครับใช่ครับ
ไม่ได้จองที่พักมา โอ้โหเพราะฉะนั้นครับที่ผมเน้นตัวเลขอย่างแรกเนี่ยเพราะเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากว่านะครับไม่เหมือนเดิมก็คือไม่ใช่ว่าไปแล้วจะได้เข้าทุกคนถ้าวันนั้นยอดมันเต็มหรือเกินกว่า 1,700 คน
ครับใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้ครับจึงเป็นเรื่องที่ต้องมีการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นครับ
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ถ้าจะไปเที่ยวที่กองบิน 5 อย่างแรกก็ต้องวางแผนก่อน
ครับใช่ครับใช่ครับ
ว่าเราจะไปแบบไหน
ครับใช่ครับ
ไปแบบที่มีการจองที่พักหรือจะไปแบบ
ครับ
walk in แล้วกลับบ้าน
ครับ
อันนี้อย่างแรก
ครับใช่ครับ
ขั้นตอนการปฏิบัตินะครับเอาเริ่มตั้งแต่นะครับเรื่องของการจองที่พักก่อน
ครับใช่ครับ
ครับ ทำยังไงฮะ
การจองที่พักก็ไม่ยากนะครับก็ ในเว็บไซต์ก็จะมีอยู่แล้วครับ อาคารที่พักสวัสดิการกองทัพอากาศอ่าวมะนาว
หาได้เลย
ครับ
ข้อมูล
ครับหรือว่าจะ search ว่าฟ้าชมคลื่น ครับ แล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถโทรจองได้ครับ
ครับเดี๋ยวทีมงานเราขึ้นให้นะฮะ
ครับได้ครับครับ
นะครับ หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยที่สามารถจองที่พักเอาหมายเลขโทรศัพท์จองที่พักก่อนนะฮะ
ครับ
เป็นหมายเลขสำคัญที่เราสามารถจองได้ทันทีถ้าว่างก็คือ
ครับ
การันตีว่าได้เข้าได้แน่
ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับนะแต่ limit ไว้ที่500 คน
อยู่ใน500คนต่อวันครับ500คนต่อวันครับใช่ครับ
ต่อวันนะครับนะฮะทีมงานขึ้นมาแล้วครับ 032 661 088 ถึง 9 อันนี้จองได้เลยท่านมีที่พักการันตีแน่นะครับ
ครับใช่ครับ ครับในโทรจองได้เลย ครับใช่ครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าไปไม่ได้จอง
ครับ
จะไปหยุดกันอยู่ตรงไหนครับก่อนเข้า
คือข้อแรกเลยต้องหยุดที่บ้านก่อนหยุดที่บ้าน <laughs> คิดก่อนคิดก่อนว่าเราจะไปที่ไหนเพราะว่าในยุคนี้คือคำว่า new normal คือเราไม่ใช่ไปแบบปกติแล้วเราไปต้องรับผิดชอบต่อสังคมครับ
คือพลังอะไรบอกว่าทุกครอบครัวต้องวางแผน
ครับใช่ครับครับครับหยุดครั้งแรกคือเราคิดก่อนว่าเราจะไปที่ไหน ที่นั่น เราเช็คได้จากแอปพลิเคชันไทยชนะ
ครับ
ต่างๆหรือว่ายังไม่มั่นใจเราสามารถ ตรวจสอบได้โดยตรงสำหรับกองบิน5ก็จะมีหมายเลขที่ให้ท่านผู้ชมสามารถโทรสอบถามได้
อ๋อโทรถามข้อมูลได้ก่อนเข้าถึงนะ
ครับ ครับใช่ครับ
แสดงว่าถ้าผมขับรถออกจากบ้านผมไม่ได้จองแล้วแน่นอนแล้วผมอยากจะไปเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับสามารถโทร
ครับ
มาที่ช่องทางก่อนเข้าที่เขาจะมีการรวบรวมข้อมูลอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อจะมีเจ้าหน้าที่คอยเช็คยอดอยู่แล้วครับ
ครับ ครับเพราะว่าวิธีการของเราที่ว่าจากเลขตัวเลข1,700คนเนี่ย พอเราแบ่งผู้ที่พักค้างแรมไปแล้ว500คนเนี่ย อีก1,200คนเนี่ย เราจะทำเป็นบัตร
อ๋อมีบัตร
มีบัตรแจกให้แล้วก็มีเจ้าที่ของกองบิน ที่ ควบคุมปริมาณตรงนี้อยู่ตรงช่องทางเข้า
ช่องทางเข้าจะตรวจสอบยอดอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าคนที่เข้าไปพอเสร็จนะครับอาจจะอยู่2ชั่วโมง2ชั่วโมงกลับมาก็ต้องคืนบัตรบัตรก็จะหมุนมาอยู่ใน
ใช่ครับ ครับ ขึ้นบัตร ใช่ครับ
1,200 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทางกองบิน
ถูกต้องครับครับ
5 น่ารักมากครับอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบข้อมูล
ครับ ครับใช่ครับ
นี่ครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ทีมงานขึ้นมาคือ 025346000
ครับ ครับ
ต่อ 0682 นะครับ
ครับใช่ครับ
ก็จะมีเจ้าที่นะครับคอยบอกว่าผมเข้าไปผมอยากมาเที่ยวกองบิน5ครับตอนนี้เข้าได้ไหมครับเขาจะบอกเลย
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ว่ายอดอยู่เท่าไหร่โดยเฉลี่ยแล้วคนจะอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงครับพี่พลังฮะ
ใช่ครับ คนส่วนใหญ่คนอยู่ประมาณ3-4 ชั่วโมงต่อวัน
3-4 ชั่วโมงต่อวันนะครับเพราะนั้นผมสรุปนะฮะเนื่องจากจำนวนการรับนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเดี๋ยวนี้ของกองบิน5มีวิถีที่เปลี่ยนไปจากเดิมรับได้ไม่จำกัดนะครับจำนวนที่โอ้โหวันหนึ่ง
ครับ ครับ
2,000 บ้าง 3,000 บ้างวันนี้เหลือแค่ 1,700 คน 1,700 คนแบ่งเป็น 500 คนแรกที่จองที่พักเรียบร้อยอีก 1,200 คน walk in เข้าไปแต่ท่านต้องเช็คก่อนว่าเขามีพื้นที่ว่างหรือเปล่า
ครับ
ในการที่จะเข้าไปท่องเที่ยวในที่นี้
ครับ
การเข้าประตูกองบินครั้งแรกทำอะไรบ้างครับมาตรการ
ครับเมื่อเราเช็คแล้วแล้วไปได้นะครับข้อแรกเลยเนี่ยเมื่อไปถึงนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาจากมาตรการทั่วๆไปของแหล่งท่องเที่ยวที่เราพิเศษขึ้นมาเรื่องของ การจำกัดช่องทางเข้าออก ให้เหลือช่องทางเดียว
โอ้ เข้าออกช่องทางเดียว
ครับเข้าออกช่องทางเดียวอันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าอาจจะต้องมีความลำบากบ้าง
นี่ครับภาพที่ทีมงานนำเข้ามาเนี่ยนี่คือช่องทางหลักที่เข้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าผมก็ไปก็จะมีคนถามผมว่าจองมาหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับข้อแรก
ถ้าผมบอกว่าผมจองที่พักมาผมไปไหนต่อ
ข้อแรกคือเมื่อเรา declare ว่าเราเป็นผู้ที่จะพักค้างแรมก็จะเชิญไป อีกเต็นท์หนึ่ง
มีเต็นท์รับรองโดยเฉพาะสำหรับคนจองที่พัก
อีกเต็นท์หนึ่ง ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เขาไปทำอะไร
ก็เพื่อไปตรวจสอบการจองแล้วก็
ว่าจองยืนยันแน่
ใช่แล้วก็รับบัตรยืนยันตัวเองครับใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือลงทะเบียน
ครับลงทะเบียนครับ
แพลตฟอร์มชัยชนะนะครับไทยชนะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราอยู่ในพื้นที่
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้จอง
ครับคนที่ไม่ได้จอง
ไปตรงไหนต่อฮะ
คนไม่ได้จองก็เราจะแจ้งเขาว่าไม่ได้จอง ตัวนี้ลำดับแรกเลยเนี่ยเขาก็จะให้บัตรเรา บัตรที่เหลือบัตรที่เหลือว่าจำนวนคนที่เข้าได้
อันนี้บัตรต้องเก็บดีๆเพราะเดี๋ยวตอนออกต้องคืนเขา
บัตรเราเก็บไว้ ใช่ครับเพื่อให้คนอื่นมาใช้ต่อครับใช่
<laughs>
ครับครับ
แต่ก็มีมาตรการคัดกรองเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับมีการตรวจวัดอุณหภูมิเหมือนกัน
ครับครับ
ก่อนเข้ากองบิน
ครับ
อันนี้พอถึงประตูทางแรกทีนี้เข้าไปข้างในวันนี้สถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะไปเยือน
ครับ ครับ
เอาละผมเริ่มตั้งแต่ที่พักก่อนนะสำหรับคนมีที่พัก
ครับครับ
เข้าไปถึงปุ๊บล็อบบี้
ครับ
มีมาตรการยังไงฮะ
ล็อบบี้ก็คือล็อบบี้เนี่ยในเรื่องของที่พักเนี่ยเนื่องจากว่า เรามีมาตรการเฉพาะต่างหากก็ต้องมีขอตรวจอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหตรวจซ้ำอีกนะ
ครับตรวจอีกรอบหนึ่ง ครับเฉพาะที่พักครับ ครับ
นะครับก็มีขั้นตอนการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่ตรงบริเวณล็อบบี้
จากนั้นที่เปลี่ยนไปที่เป็น new normal ก็คือว่าเมื่อเราเช็คอินรับกุญแจปกติแล้วเข้าห้องพักเลยแต่ทีนี้จะมี คำถามเพิ่มมาสองคำถามจากพนักงาน
เขาจะถามเรา
ครับข้อแรกคืออาหารเช้า
นักท่องเที่ยว
จะมีเซตเมนูมาให้เลือกเลย
โอ้ผมจำได้แล้วปกติเนี่ยจะทานกันแบบบุฟเฟ่
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้บุฟเฟ่จะไม่ได้จัดแล้ว
ครับใช่ครับ
คนที่เข้าพักจะจัดเป็นอาหารเซตแทนเหรอฮะ
เป็นเซตเมนูให้เลือก
ให้เลือกเลยเพื่อตอนเช้าได้เตรียม
ให้เลือกไว้ก่อน ครับตอนเช้าได้เตรียมลงมาแล้วก็แจ้งชื่อห้องพักก็มารับ
อ๋ออันนี้ทำเพื่อลดการสัมผัสกัน
เพื่อความสะดวก ครับใช่ครับครับ
นะครับคำถามที่สองเขาจะถามอะไรฮะ
อันที่สองก็คือว่าต้องการใช้บริการสระว่ายน้ำหรือไม่
เออ
ครับเพราะว่ามีการ
แต่ก่อนนี้เขาไม่ถามนะคุณจะใช้เรื่องของคุณแต่วันนี้เนี่ยเจ้าที่จะถามว่าจะต้องการใช้สระว่ายน้ำหรือไม่
ไม่ถาม ครับใช่ครับ ครับ
แสดงว่าก็มีการควบคุมจำนวนอีก
ครับ ครับครับ
และอัด
เป็นรอบ
รอบละกี่คนนะ
<laughs> เป็นรอบก็คือตามจำนวนนะครับก็1 ชั่วโมงเนี่ยรอบหนึ่งน่าจะประมาณ10 คนไม่เกิน 10 คนครับ
10 คน โอเคก็คือว่าสระว่ายน้ำเนี่ยก็คิดตามตารางพื้นที่
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็กำหนดไว้รอบละ10คนเพราะนั้นก็คือต้องแจ้งความจำนง
ครับ ครับใช่ครับ ครับแจ้งก่อนครับ
จะมาอยู่ๆเดินลงไปไม่ได้ละ
ครับใช่ครับครับ
โอ้โหนี่แน่นอนจริงนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยอ่ะนี่คือในส่วนของที่พักทีนี้ส่วนของชายหาด
ครับ ครับ
แมสเนี่ยต้องใส่ตลอดเวลาไหม
คือในส่วนของชายหาดเนี่ยคือตามมาตรการหลักนะครับก็คือว่า เป็นพื้นที่สาธารณะให้ใส่แมสก่อน
ให้ใส่แมสก่อน
ยกเว้นเมื่อเราจะทำกิจกรรม
อืม
รับประทานอาหาร
อืม
หรือว่าการเล่นกีฬาทางน้ำ
อืม
หรือว่าการว่ายน้ำอันนี้ก็คือ อนุญาตให้ถอดแมสได้ครับครับ
อาจจะถอดได้อ้าวแต่เรียกว่าพอก้าวเข้าประตูกองบินไปเนี่ยแมสใส่ก่อนเลย
ครับใช่ครับ
พอไปถึงจุดนะครับคุณจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ ในส่วนของชายหาดเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องของการจัดเก้าอี้นั่ง
ครับ
เต็นท์เนี่ยจากเดิมล็อกหนึ่งได้100เตียงตอนนี้เหลือ60
ครับใช่ครับ
แสดงว่าวางระยะห่างไว้เลย
ถูกต้องครับใช่ครับเว้นก็คือพื้นที่เท่าเดิมครับแต่ว่าลดจำนวนโต๊ะกับเก้าอี้ออกไป
อืมอืม
มันก็จะได้ระยะห่างเพิ่มขึ้นมาครับ
อืมอืมนั่นคือสถานที่ท่องเที่ยวที่2นะฮะ
ครับ
ส่วนสถานท่องเที่ยวในกองบินผมได้ข่าวว่ายังมีกิจกรรมอื่นอีก
ครับใช่ครับ
อ้าวเช่นเขาล้อมหมวก
ครับ
เขาล้อมหมวกเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเป็นสถานที่ยอดฮิตเลยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
แต่ไม่ได้เปิดทุกวันนะเขาจะเปิดเป็นช่วงๆนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
อันนี้มีมาตรการพิเศษอีก
ครับ
พิเศษยังไง
อย่างนี้ครับก็ ในส่วนของเขาล้อมหมวกเนี่ยก็คือ มาตรการการเปิดเรื่องของการเปิดเนี่ยเหมือนเดิมครับคือเรื่องของจะเปิดเฉพาะที่เป็น long weekend
อืม
ที่หยุด3วันขึ้นไปเพราะว่าเราจะต้องใช้เจ้าหน้าที่มาควบคุมกำกับดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวด้วย
อืม ครับ
ทีนี้มาตรการที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของ การรองรับ ผู้มาใช้บริการนะครับก็คือ จะปรับเป็นวันละไม่เกิน300คน
โอ้จำนวนลดลงไปอีก
ครับ 300คนครับ
นะครับเพราะว่า ต้องทิ้งรอบเนี่ยให้ได้เหมาะสมกัน
ครับใช่ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็เขาล้อมหมวกเนี่ยถ้าจะเปิดใกล้ๆนี้นะครับก็จะเป็นช่วงหยุดของรัฐบาลที่กำหนดไว้4วัน
ครับ ครับใช่ครับ
น่าจะ25 26 27 28 กรกฎาคมนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ใครที่ไปช่วงนี้ได้ขึ้นเขาล้อมหมวกแน่
ครับใช่ครับ
นะครับ ทำไมต้องขึ้นไปครับ
<laughs> ก็ถือเป็นอีก signature หนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวของอ่าวมะนาวนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยคือเป็นจุดที่ นอกจากจะมี วิวที่สวยงามแล้วครับก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อ
ที่ประดิษฐานอยู่ข้างบนครับ
ผมได้ข่าวว่าวิวเนี่ยไม่ใช่แค่180นะ
ครับ โอ้360 องศา
360เลยครับนะเดี๋ยวถ้าทีมงานได้รูปมาเดี๋ยวขึ้นโชว์ให้คุณผู้ชมคุณฟังได้เห็นหน่อยจะได้มีความอยากนะครับแต่ผมต้องเน้นนะฮะไม่ได้ขึ้นได้ทุกวันเขาจะเป็นช่วงที่เป็น
ครับใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
long weekend ใกล้สุดก็คือเนี่ยครับ25
ถูกต้องครับ
26 27 28 กรกฎาคมนี้
ครับ ใช่ครับ
แต่กำหนดคนขึ้น
ครับใช่ครับ
ก็ต้องไปจองก่อนดีฮะ
ครับก็คือ เราจะใช้ การลงทะเบียน
อืม
การลงทะเบียนตั้งแต่6โมงเช้า
อืม
ครับแล้วก็ปิดรับลงทะเบียน10โมง
อืมอืม
แล้วก็เมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ยจะจัดรอบได้ ประมาณรอบละ20นาทีจะปล่อยขึ้นครั้งหนึ่งครั้งละ 25คน
อืม ครับ
ครับ
โอเคนะฮะ
ครับ ครับ
สิ่งต่อมาครับก็คือตัวข้าราชการเอง
ครับ
คือความน่าสนใจของกองบิน5เนี่ยอยู่ตรงที่จุดแข็งเขานะฮะเขาบอกว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ร้านค้าหรือการให้บริการก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นข้าราชการและครอบครัว
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
เป็นสวัสดิการ
ครับใช่ครับ
อันนี้นะครับจะดูแลยังไงครับ
ครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ว่าเนี่ยครับก็คือเรื่องของ New Normal เนี่ย ต้องอาศัยความร่วมมือทั้ง
อืม
ผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการ
อืม คือนักท่องเที่ยวร่วมมือแล้วแต่ผู้ให้บริการไม่ร่วมมือเนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จแน่
ครับ ครับ
อืม
กองบิน5เนี่ยเป็นสถานที่ราชการ
อืม
ผู้ประกอบการเนี่ยเป็น ครอบครัวของข้าราชการ
อืม
แล้วก็เป็นมีการขึ้นทะเบียนแล้วก็มีคณะกรรมการในการตรวจสอบ
อืม
คือเอาง่ายๆคือว่าผู้ให้บริการเราเนี่ยเป็นทั้งข้าราชการและครอบครัวซึ่งเราสามารถควบคุมได้ มากกว่า คือไม่ใช่คนทั่วไปนะครับเป็นคนที่อยู่ในทำงานในกองบิน
อืม ก็เรียกว่าบังคับได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
สั่งได้บังคับได้เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวสบายใจแน่
ถูกต้องครับ ครับใช่ครับ
นั่นแสดงว่าผู้ประกอบการซึ่งเป็นข้าราชการและครอบครัวก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดก่อนเป็นลำดับแรก
ถูกต้องครับใช่ครับ
ในมาตรการทุกมาตรการ
ใช่ครับใช่
นะครับ ผมสนใจอย่างนี้ครับน้องพลังครับสถานที่ขายอาหาร
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะ
ครับ
เพราะว่าวิถีชีวิตของการกินอาหารก็จะเปลี่ยนไป
ครับใช่ครับ
การนั่งทานอาหารภาชนะที่จะมาส่งมาเสิร์ฟ
ครับ
กองบิน5เตรียมยังไงฮะ
ครับตรงนี้เรามีการ ปรับมาตรการออกไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของรายละเอียดของเรื่อง ภาชนะหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะต้องใช้การสัมผัส
ภาชนะก่อน
คือเราก็จะลดการสัมผัส
ลดเลย
ลดการสัมผัสครับ
จัดเป็นเซตไข่เซตมันเครื่องปรุงช้อนนี่คือเซตส่วนตัวเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องราค
ครับ <laughs>
านี่ในแหล่งท่องเที่ยวที่ติดทะเลเนี่ยพูดถึงกันเยอะ
ครับ
แพงบ้าง
ครับ
คุณภาพไม่ถึงกับเงินที่จ่ายไปบ้าง
ครับ
ยืนยันหน่อยครับกองบิน5เป็นไง
คือในส่วนของกองบิน5ครับเรื่องของ ผู้ประกอบการเนี่ยมีคณะกรรมการกิจการร้านค้าและการท่องเที่ยวกองบิน5
อืม
คอยตรวจสอบอยู่แล้วใน 3เรื่องเรื่องของคุณภาพ
อืม อืม
ราคาและก็การปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของที่กองบินออกมา
อืม
เรื่องราคาเนี่ย เป็นราคาสวัสดิการ
ครับ
ครับเป็นราคาสวัสดิการราคาเดียวนะครับก็คือไม่มีการชาร์จไม่มีการอะไรต่างๆแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ย
อืม อืม
ผู้ประกอบการที่ในช่วงโควิดเราแก้ปัญหาโดยนโยบายของผู้จัดการอากาศก็คือให้
อืม
ช่วยเหลือทางกองบินเนี่ยช่วยเหลือโดยการ
อืม
ลดค่าที่
อืมค่าที่
ลดค่าที่เพื่อ
ค่าเช่าที่ลง
ลดค่าเช่าที่
ราคาส่วนรวมของ
ครับ
ข้าวของจะได้ลดลงด้วย
ครับเพื่อให้เขาสามารถไป
อืม
เอาต้นทุนตรงนี้ไปทำเรื่องมาตรการโควิดได้
อ๋อคือช่วยทางนั้นนะครับอ๋อเยี่ยมมากๆเลยครับวันนี้หลายคนไปเที่ยวที่กองบิน
ครับ ครับใช่ครับ
5 อ่าวมะนาวจะพูดเป็นเสียงเดียวกันอยู่3คำครับ
ครับ
สถานที่ที่นี่ปลอดภัย
ครับ
สถานเที่ยวที่นี่สะอาด
ครับ
และสถานเที่ยวที่นี่ราคายุติธรรมจริงไหมฮะ
ครับ ครับ <laughs> เป็นความจริงครับ
<laughs>
ครับ
นะครับ
ครับ
ได้ชายหาด5ดาวจากไหนมาฮะ
จากกรมควบคุมมลพิษครับ ครับ ปี61 62 ครับ
โอ้โหเรียกว่านะครับไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะฮะการเกณฑ์การคัดวัดแน่นอนนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
วันนี้ครับ ต้องเห็นใจในส่วนของมาตรการต่างๆที่กองบิน 5 ออกมา มุ่งหวังอย่างเดียวครับเพื่อความปลอดภัยอาจจะถูกใจไม่ได้ทุกคนความพึงพอใจเป็นเรื่องธรรมดาครับ วันนี้ถ้าไปแล้วไม่ได้เข้า โอ้อุตส่าห์ไปตั้งไกล
ครับ ครับ
ไม่รู้เลยเพราะมีการจำกัด 1,700 คน
ครับ
ไม่ได้เข้า
ครับ
จะปลอบใจยังไงดี
ครับอันนี้ก็คือถ้าถึง เกินจริงๆนะครับก็ประจวบเมืองประจวบยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกเยอะครับ
อืม
แหล่งท่องเที่ยวที่เมืองประจวบไม่ว่าจะเป็นเขาช่องกระจก
อืม
ชายหาดอ่าวประจวบ
อืม
สะพานสราญวิถีหรือว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ว่ากอแล้วก็ที่พักในเมืองประจวบเนี่ย ก็มีเยอะมากครับ
อืมอืม
คือ คิดว่าถ้าหลุดจากกองบิน5ไปเนี่ย
ยังมีที่เที่ยวอีกหลายที่
พร้อมแน่นอนครับใช่ครับ
นะครับผู้ชมคุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับถ้าจะพูดถึงจุดไฮไลท์ที่สำคัญจะต้องไปถ่ายรูปเช็คเอาท์เช็คอินนะฮะที่กองบิน 5 3 ที่ถ้าจะให้รองผู้การ บอกหน่อยไม่ควรพลาดมีที่ไหนบ้าง
ครับ ครับก็ถ้าสามที่ในความคิดผมนะครับก็จะมี สวนโลมาครับ We Love อ่าวมะนาวนะครับอันที่สอง
อ๋อที่มีรูปโลมาแล้วก็มีคำว่า
ครับ
We Love นะฮะ
ครับใช่ครับอันที่สองก็จะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ครับอนุสาวรีย์วีรชน
นี่ต้องมีรูปคู่มาให้ได้
ครับอนุสาวรีย์วีรชน8ธันวาคม2484
อืมอืมอืม
ครับแล้วก็สุดท้ายครับไฮไลท์ครับ
อืม
ถ้าสามารถไปถ่ายได้ครับก็ยอดเขาละหมวกครับ
ขึ้นไปเลยเขาแล้วหมวก
ครับใช่ครับ
จำกัดอายุไหม
ไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดแต่ว่า
มีแรงขึ้นไปก็ไปได้หมดนะ
มี ครับตรวจสอบสุขภาพก่อนขึ้น
โอ้โหนะครับ
ครับใช่ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับเป็นมาตรการของกองทัพอากาศที่ออกมารองรับ New Normal การเที่ยววิถีใหม่ในสถานที่ท่องเที่ยวทางทหารคือกองบิน 5 อ่าวมะนาวนะครับจุดมุ่งหมายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนั้นก็เพื่อความปลอดภัยพี่น้องคนไทยทุกคนที่เข้าไปเที่ยวที่กองบิน 5 และก็ร่วมไม้ร่วมมือกับมาตรการของรัฐบาลที่ได้วางไว้ครับท้ายที่สุดนี้ครับอยากให้ฝากผู้ชมหน่อยนะครับ
ครับครับ
เชิญเลยฮะ
ครับก็ สิ่งที่อยากฝากไว้นะครับก็มีลำดับแรกนะครับ จากผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับนโยบายในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางทหารนะครับก็เรื่องของข้อแรกคือเรื่องของวินัยครับ
อืม
เรื่องของการมีวินัยก็อยากฝากท่านทุกท่านนะครับ
อืม
ที่มาใช้บริการขอความร่วมมือให้เรามีวินัยนะครับ
อืม อืม
เพื่อที่การดำเนินมาตรการต่างๆของรัฐบาลเนี่ย
อืม
จะได้ประสบความสำเร็จได้
อืม
ต้องอาศัยความร่วมมือและความมีวินัยของประชาชนทุกคนครับ
ครับอืม
ครับ เรื่องที่2ครับจากทางกองบิน5จากทางท่านผู้บังคับการกองบิน5ครับ
ครับ
ท่านนาวากาศเอกชยศสวรรค์สรร
อืม
ท่านเป็นคนที่เน้นมากในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ
ก็ กองบิน 5 ครับเป็นสถานที่ราชการที่ตั้งอยู่บน
อืม
แหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี้ยเป็นทรัพยากรของชาติแล้วก็เป็นของคนทุกคน
อืม อืม ครับ
ก็อยากฝากนักท่องเที่ยวเรื่องของการ มาใช้บริการและรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับอืม
นะครับ ครับ
นะครับ
สุดท้ายครับอันที่3ครับก็อยากฝากถึง ทุกๆคนครับณปัจจุบันครับเรื่องของ New Normal ครับมันเป็นสิ่งใหม่แสดงว่า มันต้องไม่เหมือนเดิมครับแล้วก็อยากฝากให้ทุกคน
อืม
ใจเย็นๆเรียกว่าง่ายๆว่าใจเย็นๆถ้าหากว่ามีอะไรที่ไม่ได้รับความสะดวก
ครับ อืม อืม
ก็ถือว่าเราต้องร่วมมือร่วมใจ
ครับอืม
นะครับเพื่อให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน
โอ้โห
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวที่ผมมาฝากในวันนี้เที่ยวด้วยกันกับกองบิน 5 New Normal ครับนี่คือสถานท่องเที่ยวทางอาหารที่น่าสนใจและก็เชิญชวนทุกท่านนะครับไปเที่ยวและเยี่ยมชมกันครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติในรายการครับโอกาสหน้าคงมีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ชมครับรายการรักเมืองไทยวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ